านบอล
โอ้ย
เป็นแบบว่า debut stand
คือมันเป็น stand แรกของออม แล้วก็ออมไม่เคยเจอแบบแฟนๆแฟนคลับพร้อมกันเยอะขนาดนี้ทั้งพี่หลิงแล้วก็ออมเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นแบบความตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ของออมมากๆ
เป็นไงคะแฟนๆ energy พลังเยอะขนาดไหน
เยอะมากคือต้องบอกเลยว่าพวกหนูอะไม่เท่าไหร่หนูยังได้นั่งหนูยังได้แบบอ่ะหิวก็กินอย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนๆก็คือมากันตั้งแต่บ่ายสองครึ่งประตูเปิดตั้งแต่บ่ายสองครึ่งทุกคนมาจัด stand มาเตรียมของมายกของอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่บ่ายสองครึ่งแล้วแดดลงคือร้อนมากอะวันนั้นนะเหมือนร้อนที่สุดในรอบปีหรืออะไรสักอย่างอะค่ะแล้วก็ทุกคนรอออมจนแบบสี่โมงครึ่งออมถึงออกมาแล้วออมก็ไปหาแฟนๆอีกทีตอนหกโมงคือมันเป็นอะไรที่แบบเราเราจำได้แม่นมากเพราะเราแบบประทับใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆที่แบบทุ่มเทให้ออมกับพี่หลิงมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ้งใจเลยครั้งแรก
ซึ้งใจตอนแรกที่ออมขึ้นไปอยู่บน stage อย่างนี้จะแบบใจสั่นแบบเฮ้ยตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นครั้งแรกของเราและก็เชื่อว่าจะตื่นเต้นในอีกทุกๆครั้งที่เกิดขึ้นค่ะ
ภาพตอนที่เราอยู่ในสนามแล้วมองขึ้นไปเห็นกองเชียร์ของเราเป็นยังไง
ก็ใจสั่นออกแบบออกลูกซึ้งเลยแบบอย่างเงี้ยไม่คิดว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้วันที่เรามี stand เป็นของตัวเอง
บอกว่าด้อมเราสายเปย์หนักมากนะคะ
โอ้โหใช่ค่ะสายเปย์สุดๆแม่ยกแบบตัวเล็กของมัมหมี่เลยอ่ะคือช่อเงินช่อขนมของขวัญอะไรอย่างเงี้ยก็คือขนกลับบ้านกันแบบรถตู้ขนเลย
เออ คิดไหมว่าเออเขาแบบเฮ้ยเขาเปย์ support เรากันขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออไม่คือคือไม่รู้อ่ะมันมันมันแค่ตื่นเต้นที่เจออะค่ะก็คือไม่คิดเลยว่าตอนแรกจะได้ว่าจะมีคนรักเราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้นับหมดหรือยังช่อเงินใด
แม่เหมือนแม่จะนับนะคะ
แม่คุณแม่นับ
คุณแม่นับปล่อยปล่อยเซอร์ให้คุณแม่นับ
ๆ เออ
แล้วคุณแม่ก็น่าจะซื้อข้าวให้ลูกกินเนี่ยแหละแล้วแบบว่า
เออประมาณประเมินจากสายตาแล้วประมาณเท่าไหร่ได้
แปดหลักสิบหลัก
แปดหลักล้อเล่นนะ
เออ
สาธุแปดหลัก
เออเออ
เอ่อน่าจะแบบหลักหมื่นนะคะ
เออ
เยอะเลยอ่ะ
แต่ก็คือปลื้มปริ่มคือไม่ได้ปลื้มปริ่มกับกับจำนวนแต่ปลื้มปริ่มกับสิ่งที่เขาทำให้เรา
ปลื้มปริ่ม ใช่ ใช่ค่ะคือเป็นอะไรที่น่าประทับใจจริงๆ
อืมแล้วบรรยากาศตอนโชว์นี่คือมันยังไงมันหวานมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงเกินการซ้อมหรือยังไง
คือมันมันมีการซ้อมด้วยแล้วก็มีการที่ด้นสดตรงนั้นเลยด้วยมันเลยเกิดความแบบเขินอายพี่หลิงเขินเอาก็แบบเขินอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะนะเออ
เออ เออเออ ตอนซ้อมไม่มี
ตอนซ้อมมีตอนซ้อมมีแต่ว่าเออมันอาจจะไม่ไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนั้นอะไรเงี้ยเรานอกบทเรานอกบทเออ
อ่านอกบทเก่งนะคะคู่เราอ่ะ
จริงค่ะตั้งแต่ในละครแล้วเปลี่ยนบทกันเก่งมากทุกอย่างมาจากใจหมดเลย
เออเขาบอกว่าเหมือนแบบพี่ออมแบบบุกพี่หลิงเยอะมากในสนาม
เขาบอกว่าออมอ่ะขี้ attack แบบเหมือนว่าขี้จู่โจมพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นเหมือน introvert แล้วเรา extrovert เราก็แบบชอบไปยุ่งวุ่นวายกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นการละลายพฤติกรรม
การละลายพฤติกรรม หมาโกลเด้น
เออไม่คืออันเนี้ยกลายเป็นว่าละครเราอะแค่ปล่อยแบบว่าตัว pilot ยังไม่ได้แบบ
อ๋อแบบเป็นเป็น mini pilot แค่ mini pilot ก็เป็น
ไม่ได้ on เลยแต่กระแสเออแต่กระแสดีมากๆแล้ว
เป็นล้านวิวแล้วอะล้านห้าแล้วไหมคะตอนนี้ไม่แน่ใจ
ใช่ใช่
mini pilot ก็คือคนดูเยอะมากแล้วก็แบบละครยังไม่ทัน on อ่ะ
อืม
มันก็มีแบบกระแสตอบรับมาเยอะขนาดนี้มีสตรง stan อะไรอย่างเงี้ยเราก็ช็อกกันหมดเหมือนกัน
คิดไหมว่าแบบเออคนจะให้การตอบรับตั้งแต่ละครยังไม่ on ขนาดนี้เยอะขนาดนี้
ไม่คิดเลยค่ะไม่เคยคิดว่าเราจะ ตั้งแต่แรกเลยอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจเราหมายถึงแบบเราไม่ได้เราไม่ได้รู้ว่าเราจะได้มาเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่าพอเริ่มแล้วมันยังไม่ทัน on เลยมันจะแบบดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจก็ต้องขอบคุณแฟนๆรวมถึงแบบผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสด้วยค่ะ
ได้คุยกับพี่หลิงยังไงบ้างไหม
ก็บอกว่าเออเราต้องแบบไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จับมือทำงานไปด้วยกันน่ะเออเราก็ต้องแบบเข้มแข็งเข้าไว้เออ
เออ อืมแล้วจะได้ดูหรือยังแฟนๆนี่ขนาดยังไม่ on เลยเขายังแบบ กันขนาดนี้
เขาเรียกร้องมาอยากดู
เออ
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหม เขาเรียกร้องนี่ pilot
เออ
แล้วก็ตอนนี้ pilot ยังไม่ออกรวมถึงตัวนักแสดงก็ยังไม่รู้ว่า pilot on เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่
เออ อันนั้นคือแค่มินิที่ปล่อยมา
ใช่ไม่แค่มินิเท่านั้นนะคะ
เออเออ
แค่มินิก็น่าดูแล้วก็ต้องรอดูตัวเต็มแล้วก็ซีรีส์แบบเต็ม
อืม
ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อละครน่าจะออกมาช่วงกลางปีค่ะซีรีส์น่าจะออกมาให้ทุกท่านได้ชมช่วงกลางปี
ปิดกล้องยังตอนนี้
ยังไม่ปิดเลยค่ะก็ไปซะเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนต้องขอบคุณทุกคนที่เอ่อคอยติดตามพวกเราด้วย
อืม คืออย่างตัวแค่มินิก็มีแบบจิกหมอนแล้วอะแต่แบบในตัว pilot เต็มหรือว่าที่ในตัวละครจริงๆมันจะเบอร์ไหน
โอ้ยอันนี้ก็คือละครเรื่องนี้จากใจหนูที่แบบนั่งอ่านบททั้งหมดแล้วก็แบบคือพี่นายอ่ะ เขาเป็นผู้กำกับที่เหมือนเปิดโอกาสให้เราได้แก้ไขในสิ่งที่เราไม่อยากจะพูดหรือว่าแบบอันไหนอยากพูดอันไหนไม่อยากพูดแล้วเขาจะปล่อย
ให้มันเข้าปากเรา
เขาจะปล่อยให้เราแก้เลยแบบเฮ้ยออมรู้สึกว่าอันนี้มันไม่แบบไม่ make sense อะไรอย่างเงี้ยแชร์เลยก็คือแบบพี่นายปล่อยให้เปลี่ยนได้เลยเหมือนเขารับฟังพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยออกมาแบบดีมากอะออมว่าจากใจเลยค่ะ
อ่ะอยาก spoil ฉากไหนเป็นพิเศษไหมที่อยากให้แบบแฟนๆรอดู
มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งจริงๆพูดไปอีกสัมภาษณ์หนึ่งเหมือนเป็นฉากที่แบบต้อง เลิกกันทั้งๆที่ยังรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อนข้างเป็นฉากที่แบบเราก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เหมือนกันนะแล้วคือมันมันเศร้ามากมันเศร้าแบบเล่นจบก็ยังเศร้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เหมือนเป็นฉากที่ได้พวกเราได้แสดงความสามารถกันสองคน ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่แบบเล่นอะไรลึกๆแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมติดกลับมาบ้านบ้างไหมแบบว่า character ใด
ไม่มีเลยค่ะต้องเรียกว่าแบบพี่นายเก่งมากที่แบบเหมือนสามารถดึง character ของเราออกมาได้ให้เราเป็นตัวอื่นเราเลยแบบ ไม่ไม่ต้องพยายามอะไรเยอะกับการที่เป็นน้องเอิญสนิธดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเออ เอยอ่ะก็อยากให้แฟนๆรอติดตามกัน
อืม อยากจะให้แฟนๆทุกท่านลองติดตามนะคะ ใจซ่อนรัก The Secret of Us ค่ะ ก็พวกเราตั้งใจกันมากๆ แล้วก็ใกล้จะได้ดูแล้ว
อ่า แต่ตอนนี้ดูละออจันทร์ก่อน
แต่ตอนนี้นะคะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอแบบไม่ต้องรู้สึกเหนื่อยเลย
อีกัน
เพราะว่าเรามีอะไรเดินใจเทวพรหมตอนละออจันทร์นะคะ
เออ
อย่าลืมตามคุณกันนิกาจุฑาเทพด้วย
อ่ะ
อี พี นี้ อี พี ที่แปด
เก้าแล้ว
อี พี เก้าแล้วตอนนี้แบบเศร้ามากซันตาย
เออเธอไปจูบจริงอะไรกับ
งงมาก
คู่มั่นคู่แต่งของเธอ
เอาอันนั้นแฟนฉันนี่ในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีแบบแฟนหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
นะ เอ อ แต่คนเขินไหมเขินไหมฉากนั้น
เป็นพี่นะ ก็แบบไม่ได้เขินไหมมันเขินอยู่แล้วแหละเรา
เออเออ
เราแบบเออเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบคือมันเขินอยู่แล้วแต่เราก็ตั้งใจทำค่ะเป็นงานเป็นพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยจุ๊บใส่ก็แบบพี่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาโชว์แมนใส่เขาเลยเหรอ
ใช่เราออกลูกแบบน้องชายคนเล็กของกองอยู่แล้ว
แมนกว่าแมน อ๋อเพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางพี่ผู้ชายหกเจ็ดแปดคน
ใช่
เอออ่ะตอนนี้เรา
ก็ติดตามด้วยนะคะละออจันทร์
แล้วคู่ของเราจะเป็นยังไง
คู่ของเราตอนนี้เข้าป่าอยู่ค่ะคิดถึงมากส่งเบอร์แรงไปบอกความคิดถึงแล้ว
อืม อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากติดตามด้วยค่ะเอ่อละออจันทร์นะคะแล้วก็กำลังจะ on air ก็จะมีใจซ่อนรักค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคเจอกัน